เฮ้ย มองอะไรของมึงเนี่ย
กูแค่คิดถึงตอนเด็กอะตอนที่เรานั่งกินไอติมกันแล้วไอติมกูหกอะแล้วมึงก็เอาไอติมมาให้กู
โอ๊ย ก็ตอนนั้นน่ะ มึงเล่นร้องไห้ซะใหญ่โตเลย แล้วที่สำคัญนะเว้ย มึงอ่ะ ยังสัญญากับกูอีกว่าเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป แต่ตอนที่มึงร้องไห้อ่ะ ยังติดตากูอยู่เลยเว้ย
เออนี่มึงเคยคิดไหมวะทำไมไอติมมันถึงเย็นทำไมมันไม่มีไอติมอื่นบ้างวะ
โอ๊ย คนที่คิดได้อย่างเงี้ย ก็มีแค่มึงคนเดียวแล้วปะ
คนอย่างกูหายากนะเว้ยไม่สนใจบ้างเลยเหรอ
โอ้ยบ้า เป็นเพื่อนกันมาตั้งนาน ความโสโครกของมึงอะ กูแม่งคิดกับมึงไม่ลงจริงว่ะ
เอาอีนี่มาให้กูถีบหน่อยมา
แน่จริงอะนะ มึงก็ตามกูให้ทันดิวะ ไอ้เบื่อเอ้ย
เออเรื่องเรียนต่อน่ะจบม หกมึงจะไปต่อไหนวะ
กูเหรอ ก็ราชภัฏอุดรนี่แหละ ใกล้ๆ
แล้วมึงจะเข้าสาขาอะไร
กูเหรอ กูอยากเรียนนิเทศศาสตร์อ่ะ กูอยากเป็นดารา
เป็นดาราเหรอวะ
หัวเราะเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย แล้วมึงเหอะจะยังไงกับชีวิต ลอยแพมาตั้งแต่มัธยมแล้วปะ ถ้ามึงไม่มีกูนะ มึงก็คงไม่มายืนอยู่ตรงนี้หรอก
เออก็ได้
ก็ได้อะไรของมึงเนี่ย
เออกูไปแล้ว
ไปไหนบอกกูก่อนดิ
ไปเอารถจะกลับบ้านไปกินเหล้ามึงไม่ต้องมาหรอก
รถกู
เออว่ะช่างเหอะใครถึงก่อนคนนั้นชนะ
เดี๋ยวดิ บอกกูก่อน กูไปกินเหล้าด้วยเฮียเกดอย่าเพิ่งไป
โอ้ยอ้าวอีก้อยมึงมาได้ไงเนี่ยกูนึกว่ามึงแกล้งตายตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
กูเนี่ยต้องถามมึงว่ามึงอะมาได้ไง ก็มึงเป็นคนบอกกูเองไม่ใช่หรอว่ามึงจะมาที่นี่อะ
เออหน้ากูว่าเราออกจากตรงนี้ดีกว่าวะ
เออดิเพราะมึงอะไร
มึงนั่นแหละ
มึงอะ
มึงอะ
มึงอะไรมึงอะมึงเลยมึงมึงอะ
มึงอะ มึงอะ
มึงอะมึงเลยเพราะมึงคนเดียวนี่แน่ มึงอะ
แหม
โอ๊ย
เฮ้ยก้อยเป็นไรเปล่า
เฮ้ยเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะเราขอโทษนะเราไม่ได้ดูทางเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
อ้าวไม่เห็นขอบคุณกูเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ เพื่อนกิจสุดที่รัก
เฮ้ยก้อยปะ
คะเรารู้จักกันด้วยเหรอคะ
ก็นายไงที่แต่ก่อนอ่ะโยนเธอลงน้ำเกือบตายอ่ะ
อ๋อนายเองเหรอ เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยขอโทษนะเรื่องมาตอนนั้นอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเรื่องมันก็ผ่านมานานแล้วอะ
เฮ้ยไอ้กิจ มึงทำไมเพิ่งมาวะแม่งเขามารับน้องกันแล้วนะเว้ย
อ้าวรู้จักกันด้วยเหรอ
ก็มันนี่แหละ
อะไรของมึงเนี่ยควรจะไปเข้ากิจกรรม
ก้อยก็เรียนนิเทศเหมือนกันเหรอ นายก็เรียนนิเทศเหมือนกันนะไปพร้อมกันปะ
ไม่เป็นไรหรอกเราไปกันเองได้ไปก้อย
เฮ้ยก้อยเราขอไลน์ได้ปะ
เค แอล วาย สองหนึ่งสองเก้านะ
โอเคแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย มึงนายเขาดูน่ารักเนาะดูเป็นผู้ชายที่อบอุ่นยังไงไม่รู้ว่า
มึงก็เห็นมันแค่ภายนอกนั่นแหละกูอยู่กับมันมา
มึงมึงมึงดูดิ นายเขาทักมาด้วยแหละเขาชวนไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะตอนเย็นนะ
แล้วไงมึงจะไปเหรอ
ไปแต่มึงต้องไปเป็นเพื่อนกูนะ
ไม่อะ
ไป
เออกูไม่ไปหรอก
ไปเถอะ
ไม่ไป
ไป
กูไม่ไป
เฮ้ยนายไปเดินเล่นกันปะ
ไป
ไปดิรอนานปะ
เออรอนิดนึงเว้ยเป็นไงมาเป็นไงบ้างวะ
ใช่ไหมเออ โคตรเหนื่อยเลยอ่ะเออ ใช่ไหมเล็บสวยปะ เราหิวนมอ่ะขอไปซื้อนมก่อนนะ
เฮ้ยให้เราเป็นเพื่อนเปล่า
ไม่เป็นไรดูหน้าไอ้กิจดิ ทำหน้าเหงาๆเบื่อๆอยู่เป็นเพื่อนมันนะเดี๋ยวมา
เฮ้ยกิจมึงว่าก้อยน่ารักปะวะ
น่ารักเชี่ยอะไร มันโสโครกจะตายนิสัยก็เสียพูดจาว่าหมา
ไม่เท่าที่กูดูมากูก็ว่ามันน่ารักดีนะเว้ย
เฮ้ยตอนเย็นอ่ะไปกินเหล้ากันปะ
เฮ้ยกินเหล้าเป็นด้วยเหรอเพิ่งรู้แล้วเนี่ย
ก็ไอ้กิจนี่แหละเป็นคนพากินนะ
นี่มึงถึงขนาดชวนผู้ชายกินเหล้าแล้วเหรอวะอีก้อย
โอ๊ยแล้วที่มึงชวนกูล่ะแล้วอีกอย่างนะเว้ยก็มีแค่เราสามคนปะ มึงจะกลัวอะไรเนี่ย
เฮ้ยกิจเมื่อคืนแม่งกูโคตรเมาเลยวะ
ก็มึงกินเยอะเองนี่ช่วยไม่ได้วะ
นี่พวกมึงเลิกเรียนกันแล้วอ่ะไปต่อที่ไหนดีวะ
กินเหล้าด้วยกันวันเดียว เรียกมึงเลยเหรอวะ
ก็กูบอกแล้วอีนี่มันเหี้ย
อ่าอ่าอ่า เพื่อนๆทั้งสองคนคะเลิกเรียนกันแล้วเนี่ยไปต่อที่ไหนดีคะพอใจหรือยัง
ครับคุณผู้หญิง
งั้นกูกลับแล้ว
เอ้าไปไหนอ่ะ
เรื่องของกู
เอ้า เฮ้ยไอ้กิจส่งข้อความมา มันจะเป็นอะไรหรือเปล่าวะ
เธอไม่ไปดูมาหน่อยเหรอแต่เนี่ยคงไม่ได้ไปด้วยนะเว้ยเพราะว่าติดธุระ
งั้นก็ยืมรถหน่อยดิ ขอบคุณนะไปแล้วนะ
เออแล้วกูจะกลับไงวะเนี่ย
เฮ้ยกิจส่งข้อความมามันเป็นอะไรหรือเปล่าวะ
ก้อย กูมีเรื่องจะบอกว่ะ
อะไรอ่ะ
คือ กูชอบมึงว่ะ
มึงบ้าปะเนี่ยมึงพูดอะไรออกมาวะ มึงตั้งสติหน่อยดิ ไหนมึงบอกว่าเราเป็นเพื่อนกันตลอดไปไง ถ้ามึงรักกูจริงอ่ะ มึงคงไม่พูดอะไรแบบนี้ออกมาหรอก
ไม่ได้รักใจป้าไม่ได้รักไว้แก ฉันไม่ได้คิดอะไรอะไรกับแกแบบนั้นโอ้ไม่ได้รักใจป้าเชื่อฉันนะแกเชื่อฉันสักครั้งที่ฉันพูดออกไปวันนั้น แกช่วยลืมมัน เพื่อนกันเหมือนเดิมได้ไหม ได้ไหม
มึงจะเอาไงเนี่ยนี่มันก็ผ่านมาเป็นเดือนแล้วนะเว้ย
กูก็ไม่รู้จะเอาไงแล้ววะ ไอ้นายกูฝากมึงดูแลก้อยแทนกูได้ปะ
ดูแลเหี้ยอะไรวะมันเป็นหน้าที่ของมึงไม่ใช่เหรอมึงอ่ะก็อยู่กับเขามาตั้งแต่เด็กๆเขาจะดีเขาจะร้ายมึงก็ต้องดูแลเขานะเว้ย
ก็มึงชอบมันไม่ใช่หรอ
ก็ใช่แต่มันก่อนที่กูจะมีแฟนป่ะวะ เฮ้ยตัวเองถ่ายรูปให้หน่อยดิ มามาเดี๋ยวเข้าใจ โอเค วีรูปไม่สวยเลยอ่ะเราถ่ายเองดีกว่าเนาะก้อยเนาะโอเค เฮ้ยก้อยเรามีที่ที่หนึ่งจะพาเธอไปว่ะ
ไปไหนวะ
เออมานี่เออ
ไม่เอาไม่ไปโอ๊ยไม่ไป
มา
ไม่ไป
ขอโทษนะเว้ยเรื่องวันนั้นอะ
เฮ้ย ไม่เป็นไร ยังไงเราก็เพื่อนกันอะ
ขอโทษอีกครั้งนะเว้ย ที่วันนี้กูต้องมาบอกคำคำนั้นกับมึงอีกรอบ กูรักมึงนะก้อย
มึงรู้ปะ ว่าตั้งแต่ตอนที่มึงบอกชอบกูอะ กูแม่งโคตรเสียความรู้สึกเลยเว้ย โคตรเสียใจ กูรู้สึกเหมือนกูจะเสียคนที่ดีที่สุดในชีวิตไปอะ แต่ตอนเนี้ย กูรู้แล้วนะเว้ย ว่าคนที่ดีที่สุดในชีวิตกูอะ เขายืนอยู่ตรงหน้าแล้วเว้ย กูขอโทษนะ ที่กูพูดอะไรแบบนั้นออกไปอะ แล้วกูก็ขอโทษเว้ย ที่กูรู้ตัวว่ากูรักมึง ช้าเกินไป
ก้อย
เป็นไงเธอฝีมือเราเองแหละ เฮ้ยก้อย เธอจำวันที่เราโยนเธอลงน้ำได้ปะ
ก็จำได้ลางๆนะทำไมวะ
วันนั้นนะเว้ยเราอะโดดลงไปช่วยเอง
เออก็ขอบใจเว้ยที่แกโยนเราลงไปแล้วอะแกยังอุตส่าห์ลงไปช่วยเราอีก
ไม่ใช่เว้ยเราอะโดดลงไปช่วยไอ้กิจต่างหาก เธอรู้ปะว่ามีแค่คนเดียวนะเว้ยที่จะช่วยเธอในตอนนั้น
ใครวะ
ก็ไอ้กิจไง
และแล้วฉันก็ได้รู้และเข้าใจ ความหมายของคนที่อยู่ข้างกัน เป็นคนสำคัญที่ไม่มีวันสำคัญกว่านี้ มีค่าแค่เพียงให้เธอมองข้ามไป เป็นคนใกล้ตัวที่แอบคิดในใจ คิดเกินไปไกล เป็นคนนิสัยไม่ดี ที่รักเพื่อนลงคอ ความใกล้ชิดไม่มีผลไม่เคยเปลี่ยนอะไร